คลิปนี้สิพามากินเมนูมีชื่อว่า ชิคเก้นริบ รสพิซซ่าเปปเปอโรนี หน้าซองเป็นไก่ทอดเนาะจ้ะแต่แบบว่ารสพิซซ่าเปปเปอโรนีเนาะเดี๋ยวเอาไปเวฟแล้วลองมาชิมกันเบิ่งนะจ้ะเนาะ มาจ้าไปเวฟใส่ไมโครเวฟมาละจ้ะ ชิคเก้นริบ รสพิซซ่าเปปเปอโรนีนี่จ้า ห่อนี่39 บาทได้5 ชิ้นเนาะจ้ะ คลิปนี้ขออนุญาตใส่มือแทะเลยนะจ๊ะนี่แพ็กเกจเป็นแบบนี้จ้ะเอาออกจากห่อจากซอง โอเค หอมจ้า เพิ่นใส่เครื่องเทศของแบบสูตรอิตาเลียนมักเนาะจ้ะ เนื้อไก่นี่เขาเพิ่นบอกว่าเป็นเนื้อของส่วนปีกหลังอ่ะ เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเพิ่นบอกสรรพคุณบอกคุณสมบัติมาเลยจ้ะ อันนี้ได้มาจากเซเว่นเนาะจ้ะห่อ39 บาทได้5 ชิ้น รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมหอมกลิ่นลมควันและ พริกปาปริก้า หมักเครื่องเทศสูตรพิเศษสไตล์ อิตาเลียน เนื้อไก่ส่วนหลัง เนื้อเยอะนุ่มฉ่ำเหมือนเนื้อสะโพกกินง่ายกระดูกเดียวเพิ่นเขียนบอกไว้ข้างหลังจ้ะ นี่จ้ะ ถ้าเด็กเล็กถึงยังกินเผ็ดบ่ได้อาจสิยังกินบ่ได้จ้ะแบบว่า นี่ผงปาปริก้าแบบเผ็ดนะจ๊ะ มีกระดูกชิ้นเดียว รสชาติจัดจ้านเข้มข้นนะ แซ่บนัวกลมกล่อมเลยจ้ะ มันลื่น เป็นรสพิซซ่าแล้วจ้ะพิซซ่าเปปเปอโรนี มี5 ชิ้นจ้ะ อร่อยจ้ะแซ่บ กินกับข้าวสวยร้อนๆยังไงเลยจ้ะแบบนี้ ไก่ทอด กินกับข้าวเหนียวก็ได้จ้ะ บ่ต้องกินเล่นก็ได้เนาะจ้ะแบบเพื่อแบบว่า เพิ่มอรรถรสแบบว่าเข้าไปซื้อข้าวเหนียวมาเพิ่มอ่ะ แซ่บบอกต่อเลยจ้ะ กินบ่สุภาพขออภัยนะจ้ะ แต่แบบว่า นี่เพื่อนๆอร่อยไปลองชิมเลย บ๊ายบาย